สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อกระแสความนิยมในตัวของคุณชัชชาติ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่กำลังมาแรงแซงทางโค้ง และก็แน่นอนว่าสำหรับเรื่องนี้ เมื่อมีคนชื่นชมและรักเขาเป็นจำนวนมาก นั่นก็หมายความว่าสัญญาณแห่งภัยมรณะกำลังมาเยือนเขาด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฝ่ายตรงข้าม และพวกเขาก็คงจะไม่ปลื้มเกี่ยวกับเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่นัก เพราะอย่างที่เป็นที่ทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่า คุณชัชชาตินั้นเขาเป็นนักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ที่มีแนวความคิดที่ก้าวหน้า และเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาไปกับคนรุ่นใหม่อยู่แล้ว โดยในวันนี้เขาก็ต้องเผชิญกับอีกหนึ่งกระแสที่ได้เข้ามาโจมตีเขาอย่างหนัก ซึ่งเกี่ยวข้องกับกรณีบ้านหรูของเขาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และในวันนี้ก็ได้มีการแชร์ภาพบ้านหลังนี้ของเขากันอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ บ้านเดี่ยวราคา 72 ล้านบาท ที่เมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยบ้านหลังนี้มีชื่อเจ้าของบ้านก็คือ นายแสนปิติสิทธิพันธ์ บุตรชายคนเดียวของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ และเรื่องนี้เองก็ได้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ได้มีการโจมตีอย่างหนักจากฝ่ายตรงข้าม โดยพวกเขาได้ออกมาตั้งคำถามถึงที่มาที่ไปของเงินจำนวนนี้ ที่คุณชัชชาติได้นำไปซื้อบ้านที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และคุณชัชชาติเขาก็ได้ออกมาโต้ถึงกระแสที่โจมตีเขาอยู่ในขณะนี้ในทันที เมื่อ 7 ปีก่อนได้รับมรดกที่ดินพระราม 4จากแม่ โดยได้รับมรดกที่ดินคนละ 1 ไร่กับนายแพทย์ฉันชัยสิทธิพันธ์ ซึ่งตนเองได้โอนที่ดินนี้ให้กับนายแสนปิติ แต่เนื่องจากนายแสนปิติยังไม่บรรลุนิติภาวะ ตนจึงเป็นคนจัดการทรัพย์สินให้ ซึ่งตอนนั้นมีคนมาซื้อที่ดินแปลงนี้ และได้ขายไปพร้อมๆกับที่ดินของนายแพทย์ฉันชัย ซึ่งอยู่ติดกัน ซึ่งเป็นช่วงที่นายแสนปิติได้ย้ายไปเรียนที่สหรัฐพอดี ตอนนั้นตนได้วิเคราะห์ว่าอสังหาริมทรัพย์ขนาดนั้นที่สหรัฐยังไม่แพงมาก จึงได้นำเงินนี้ไปลงทุนให้กับลูก ซึ่งเงินที่ขายที่ดินได้กับเงินที่ซื้อบ้านมีเงินจนมากพอ จนตัดสินใจซื้อด้วยราคา 1.4 ล้านเหรียญในขณะนั้น โดยใส่เป็นชื่อของนางปรมินทิยาสิทธิพันธ์ มารดาของนายแสนปิติ เนื่องจากนายแสนปิติยังไม่บรรลุนิติภาวะ เมื่อนายแสนปิติเรียนจบ จึงมีความตั้งใจว่าจะขายบ้านหลังนี้ แต่ได้รับคำแนะนำว่าให้โอนเป็นชื่อของนายแสนปิติก่อน ด้วยเหตุผลเรื่องภาษี เพราะมีเรื่องเวลาการอาศัยอยู่ในบ้านด้วย ซึ่งก็ทำให้การโอนตามขั้นตอนปกติ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะตอนที่ซื้อราคา 1.4 ล้านเหรียญ ตอนนี้ 2 ล้านกว่าเหรียญ ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไร และขอบคุณที่ให้โอกาสชี้แจง โดยมีหลักฐานตั้งแต่การยื่นที่ดินต่อปปช.หลักฐานการโอนที่ดินให้กับลูก หลักฐานที่ศาลให้ดูแลเงินก้อนนี้ให้กับลูกชายในช่วงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ของอเมริกันดี เพราะมีการบันทึกข้อมูลที่เป็นสาธารณะ สามารถตรวจสอบได้ว่าซื้อเท่าไหร่ โดยคุณชัชชาติยังได้กล่าวอีกด้วยว่า บังเอิญเราไม่ได้ชี้แจง เพราะ 8 ปีที่ผ่านมา เราไม่ได้อยู่ในการเมือง จึงไม่มีข้อมูลเหล่านี้บันทึกอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม ตนไม่ได้มีความกังวลในส่วนเรื่องของการตรวจสอบ อยู่ในจุดนี้พร้อมให้ตรวจสอบได้เสมอ และก็แน่นอนว่าเมื่อข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป เรื่องนี้จึงทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น ต่างก็เสียงแตก อีกทั้งพวกเขาก็ได้รีบเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันในทันที โดยเฉพาะอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ นี่ครับ ผมเห็นสื่อบางฉบับ ขยันขันแข็ง จะตรวจสอบบ้านที่ชัชชาติซื้อด้วยเงินมรดก แล้วโอนให้ลูกชาย ตรวจสอบเลยครับ แต่อย่าลืมหลังนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างมั่นใจว่า ซื้อด้วยเงินงบประมาณแผ่นดิน ตั้งแต่ยังเป็นพระบรมโอรสาธิราช อยู่ในรัฐบาวาเรีย ประเทศเยอรมนี แล้วนี่ก็ทิ้งร้างมาหลายปี ไปตรวจสอบได้นะครับ และสำหรับกรณีของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล นักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยนั้น ซึ่งเขาก็คงจะเฝ้ามอง ถึงสถานการณ์เรื่องนี้มาอย่างยาวนานแล้ว พอได้จังหวะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามหลายฝ่ายนั้นอยากจะตรวจสอบ และขุดคุยถึงเรื่องราวของทรัพย์สิน และมรดกที่หามาได้อย่างชอบธรรมของคุณชัชชาติแล้ว และเรื่องนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่า ก็เหมือนกับว่าเป็นการหาเรื่อง และกลั่นแกล้งหาความกันแบบเห็นๆ โดยการตั้งคำถามของนักวิจารณ์ราชวงศ์ไทย กับคำถามที่หลายฝ่ายนั้นไม่กล้าที่จะตั้งคำถาม หรือขุดคุยกันแม้แต่น้อย อีกทั้งเรื่องราวของบ้านหลังนี้ หรือที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ประเทศเยอรมนี ก็ยังได้เป็นข่าวในสื่อต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการค้างชำระภาษีบ้านรายปีของพระมหากษัตริย์ไทย อีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้กลายเป็นหัวข้อข่าว ที่ยังได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเป็นวงกว้างอีกด้วย แต่เรื่องนี้กลับกลายเป็นเรื่องเงียบ โดยฝ่ายตรงข้ามนั้นกลับไม่กล้าออกมาตั้งคำถาม หรือขุดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว และนอกจากนี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันในทันที โดยคุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์เธอก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ในทันที ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ไปตรวจสอบบางคนด้วยนะ ยังไม่ให้ตรวจสอบเลย งงนะ สมศักดิ์ตัวจริงต้องแบบนี้ อาจารย์ปังไม่ไหว ไม่เคยแผ่ว ที่เรื่องแบบนี้สลิ่มใบ้แดกตลอด ทำงานกันหน่อยนะจ๊ะ ตรวจสอบให้มันครบหน่อย ใครว่ายักยอก คลังของประเทศก็เหมือนเป็นกระเป๋าส่วนตัวของฉัน ฉันอยากจะได้อะไร ผู้จัดการให้หมด ใครหรือจะกล้าตรวจสอบ สลิ่มย้อนอะไร ก็มักสะท้อนกลับไปหาตัวเองหมด และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นจาก ประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้น และสำหรับกรณีของคุณชัชชาติในขณะนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป แบบอย่ากระพริบตา มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ซึ่งก็ยังคงเกี่ยวข้องกับกรณีของคุณชัชชาติ เมื่อเขาได้มีความกังวล และมีความเป็นห่วงเป็นใยเกี่ยวกับประเด็นของกัญชาเสรีเป็นอย่างมาก โดยในวันนี้เขาก็ได้ออกมาลงนาม ประกาศให้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนั้น เป็นพื้นที่ปลอดกัญชา กัญชง ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าหลายฝ่าย โดยเฉพาะฝ่ายตรงข้าม อาทิเช่นนายศุภชัยใจสมุทร สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย โดยเขาได้ออกมาคัดค้านและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า โรงเรียนปลอดกัญชานั้นเป็นอีกหนึ่งนโยบายของการหาเสียงของคุณชัชชาติใช่หรือไม่ แต่ถึงอย่างไรแล้วคุณชัชชาติเขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะปัญหาของเด็กและเยาวชนในประเทศไทยนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การเฝ้าระวังปัญหาที่เกิดจากการใช้กัญชาหรือกัญชงในโรงเรียนเป็นเรื่องที่สำคัญและสมควรที่สุดที่จะต้องกำหนดมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกด้วย และหลังจากที่ข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งก็แน่นอนว่าประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ได้ออกมาชื่นชม อีกทั้งพวกเขาก็เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเป็นอย่างมาก ซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลผนวกกับทัศนคติที่ดีและไม่แสวงหาผลประโยชน์ กับเด็กและเยาวชนจากคุณชัชชาติอีกด้วย ดังคำกล่าวที่ว่าเป็นผู้ว่ายังไงให้เหมือนเป็นผู้นำประเทศขอบคุณท่านผู้ว่าที่เป็นห่วงเด็กและเยาวชนกล้าหาญเด็ดเดี่ยวขอบคุณคุณชัชชาติจริงๆอาจารย์ชัชชาติห่วงใยทุกคนจริงๆมีแต่คนบางจำพวกที่โยงไปถึงเรื่องของการเมืองและหาเรื่องต่างๆนานา ท่านทำถูกต้องแล้วครับเด็กและเยาวชน ต้องมาก่อน และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นจากประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้นและสำหรับกรณีนี้ซึ่งแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายในขณะนี้นั้นพวกเขาคิดอย่างไรอีกทั้งพวกเขาก็ไม่เห็นด้วย ที่จะมอมเมาเยาวชนด้วยวิธีเช่นนี้ เพราะหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาเตือนถึงผลเสียที่จะตามมา ซึ่งมีผลกระทบถึงจิตประสาทของเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่อีกด้วยอีกทั้งเรื่องนี้ก็มีผลร้ายมากกว่าผลดี ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้